สวัสดีครับ คุณเอกครับลีนวัฒน์โลจนะวิพาทครับฟอร์ดมหานครออโต้บิวครับสาขารัตนาธิเบศร์สำนักงานใหญ่ครับ พบกับเอกเช่นเคยครับกับช่องเอกมีโปรทุกเดือน วันนี้ก็เหมือนเช่นเคยทุกครั้งก็คือเราจะรีวิวรถ Ford Ranger หนึ่งคัน แต่ด้านหลังผมทางท้ายมือเนี่ยจะเป็น Ford Ranger Wildtrak สองจุดศูนย์ Bi Turbo สี่คูณสี่ นะครับในราคา หนึ่งล้านสองแสนหกหมื่นแปดพัน บาทนะครับตัวนี้จะเป็นสีขาวต้องบอกว่าสีขาวธรรมดานะครับเป็นรูไซส์ธรรมดาจะไม่เหมือนสีขาวมุกสีขาวมุกก็จะไปอยู่ในเอเวอเรสต์นะครับผมอ่ะเราเริ่มมาเลยง่ายๆในส่วนของการแต่งรถ Ford Ranger Wildtrak นะฮะในวันนี้เนี่ย ลำดับแรกๆเลยเนี่ยเราจะเปลี่ยนกระจังหน้าเป็นคำว่า F O R D Ford นะครับ พร้อมทั้งไฟ แอล อี ดี สาม ดวงนะครับจะอยู่บนกระจังอยู่แล้วที่เป็นเหมือนกับเป็นชุดแต่งมาตรฐานไปแล้วนะครับของ Ford อย่างหนึ่งสองคือเราเปลี่ยนในส่วนของ ไฟหน้า นะครับไฟหน้าจะเป็นไฟหน้าโคมเดิมนะครับ อยู่แล้วแล้วเสร็จเราทำอะไรเข้าคือเป็นมัสแตงคือเป็นไฟวิ่งนะครับไฟเลี้ยวไฟวิ่งเนี่ยแล้วพร้อมทั้งไฟ แอล อี ดี คีบฉลามสามขีดนะครับบนฝาโปร่งเป็นสกู๊ปทรงทรงเล็กนะครับจะเป็นสีขาวตัดกับสีดำด้านนะฮะส่วนชุดด้านล่างชุดกันชนด้านล่างเนี่ย ก็เป็นแบรนด์เดิมครับก็เป็นแบรนด์ของ Hamer นะครับเป็นกันชนเหล็กพร้อมหูลากนะครับอันเนี้ยมาทั้งชุดของเราของ Hamer นะครับรวมอีกอย่างหนึ่งก็คือเราจะไม่เคยลืมขั้นตอนต่างๆก็คือเราจะย้ายเซ็นเซอร์จาก กันชนหน้าหรือแก้มเดิมเนี่ยมาใส่กับตัวชุดกันชนเหล็กของ Hamer อยู่แล้วนะครับก็พูดง่ายลูกค้าก็ยังเชื่อมั่นและความปลอดภัยในเซ็นเซอร์ของ Ford เหมือนกันมันเป็นตัวกะระยะหรือบอกระยะว่าจะถึงการชนเมื่อไหร่นะครับอันนี้คือปกติส่วนด้าน ข้างของตัวรถซุ้มล้อจะเป็นขนาดหกนิ้วแบบมีหมุดเป็นสีดำด้านนะครับทั้งหมดเนี่ยเราก็จะใส่ให้สีล้อเราจะไม่ใส่ล้อใดล้อหนึ่งครับเราใส่สีล้อให้ครบทุกล้อนะครับอ่าส่วน แม็กยางนะครับตัวนี้ยางจะเป็น บี เอฟ Goodrich สองหกห้าหกห้านะครับ อาร์ สิบแปด นะครับเป็น บี เอฟ Goodrich พร้อมทั้งแม็กลายดอกไม้นะครับอันนี้จะเป็นแม็กลายดอกไม้ส่วนตรงอื่นเช่นครอบหูช้าง ครอบแก้มอันนี้จะเป็นสีดำนะครับสีดำ เขาติดตั้งมาจากโรงงานนะครับพร้อมไฟเลี้ยวอันนี้ผมไม่ได้ใส่กันศาสตร์นะฮะส่วนแหลกหลังคา Wildtrak มีหลังคา มีแหลกหลังคาอยู่แล้วนะครับจะไม่เหมือน xlt ที่เราใส่ให้เพิ่มอันนี้สามารถที่จะโน้มได้อะไรได้นะครับทั้งสวยงามและใช้งานได้จริงจะไม่เหมือนตัวที่ใส่ให้ในตัว xlt อันนั้นใส่เฉพาะสวยงามนะครับถัดมาเรื่อยๆด้านหลังนะครับ roll bar เป็น roll bar เดิมลูกค้าท่านนี้ขอเป็น roll bar เดิมนะครับก็ใส่ roll bar เดิมของ Ford อยู่แล้วนะฮะ ส่วนด้านท้าย ด้านท้ายของคันนี้ เราถอด ชุดกันชน นะครับเราจะถอดชุดกันชน เดิมออกที่เป็นสีดำเงาออกพร้อมทั้งเซ็นเซอร์ถอยหลังออกใส่ กันชนเหล็กของ Outlander พร้อมหูลากให้นะครับแต่ที่ผมเรียนไปคือเราก็ยังใส่เซ็นเซอร์เซ็นเซอร์ให้ลูกค้าเหมือนเดิมเอากลับคืนมาเหมือนเดิมมันจะเป็นตัวกะระยะได้ ตัว Ford Ranger ตัว Wildtrak นะครับก็จะมี กล้องถอยหลังสองหลังอยู่แล้วนะครับมากับติดตั้งมากับตัวรถนะครับอันนี้คือมันเป็นมาตรฐานของชุด Ford Ranger ตัว Wildtrak นะครับไม่ว่า สี่คูณสอง หรือ สี่คูณสี่ นะครับโดยเนื้องานโดยรวมคันนี้ผมต้องเรียนตรงๆว่า คันนี้ แต่งไม่ได้เยอะแต่ผมว่าแต่งไม่ได้เยอะเนี่ย มันก็มีเสน่ห์อีกแบบหนึ่งนะครับ คือแบบ สวยสวยงามเรียบง่ายดูดีนะครับก็คือพูดง่ายว่าลูกค้าท่านพอใจลักษณะลักษณะเนี้ย ผมเรียนเลยผมก็จัดให้ลักษณะนี้คือคือลูกค้าท่านเน้นบอกว่าเอาแบบเรียบหรูดูดี แฝงด้วยความโหดร้าย หน้าดุๆไว้นิดนึงให้พี่หน่อยได้ไหมบอกได้ครับเอกยินดีและจัดให้อยู่แล้วนะครับยังไงเนี่ยเอกรบกวนลูกค้าทุกท่านนะครับที่ชมเอกทางช่อง YouTube เอกมีโปรทุกเดือนนะครับเอกรบกวนขอฝากกดไลค์กด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับในช่องเอกมีโปรทุกเดือนนะครับและอีกประการสำคัญคือ เดี๋ยวเอกจะทิ้งเบอร์โทรไว้ให้ครับ โทรหาเอกได้ครับคุยกับเอกได้ถ้ายังไงยินดี ที่ จะพบกับลูกค้าทุกท่านทางช่อง YouTube ถ้ายังไงเอกรบกวนด้วยนะครับว่ากดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยครับผมยังไงเอกขออนุญาตลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ